สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญสะสมนะครับ หรือว่าเหรียญหมุนเวียนต่างๆนะครับ มีบางปีพศที่ผลิตน้อยนะครับ สามารถขายได้จริงนะครับ ก็เดี๋ยวลองรับชมคลิปของผมดูนะครับ แล้วก็มือใหม่ที่เพิ่งมาติดตามเป็นครั้งแรกนะครับ ก็พยายามศึกษาแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่า มีประโยชน์หรือเปล่านะครับ หรือว่าคลิป ทำได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาติดตามกันดูนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เดี๋ยวแจ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลืมนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็ saranrom แปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้สอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นกลุ่มนะครับ อันนี้นะครับ เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ ชื่อกลุ่มว่ากลุ่ม Saranromcoinchannel นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถเข้า ไลน์ ได้นะครับ แต่ผมขอย้ำนิดนึงว่า ไลน์ ติดต่อได้ยังติดต่อได้นะครับ มีสมาชิกใหม่ๆ ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูได้ทุกวันนะครับ แต่เสียอย่างเดียวคือตอบช้านะครับ ต้องทยอยตอบนะครับเพื่อนๆ ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ <coughs> กลับมาถึงกลุ่มนะครับ อันนี้คือกลุ่ม Facebook นะครับ ที่ผมจัดทำขึ้นนะครับ เพื่อนๆเข้าไลน์ไม่ได้นะครับ สามารถติดต่อทางกลุ่ม Facebook ได้นะครับ เข้า Facebook แล้วก็ search หากลุ่มนะครับ Saranromcoinchannel นะครับ เป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับ ตอนนี้สมาชิก หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กว่าคนนะครับ ก็ภายในกลุ่มนะครับ ก็จะมี จะมีเนี่ย ผมก็จะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญตามคลิปหรือว่าตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใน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 เนี่ยในในเม้นต์ไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ <laughs> ก็ยังมีถามอยู่เรื่อยๆนะครับ ซื้อจริงไหมซื้อจริงไหมนะครับ ก็ถ้ามีเหรียญจริงก็ซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถ สื่อสารกันได้ง่ายนะครับ ถ้าเข้าไปทางกลุ่มกลุ่ม Facebook อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือฝากไว้นิดนึงนะครับ แนะนำนะครับ อยากให้เข้าถึงกันได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมก็จะได้ซื้อเหรียญได้เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับ มือใหม่ด้วย มือเก่าด้วยนะครับ ก็ เหรียญซื้อขายได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ย กองเนี่ย แค่เนี้ย เนี่ยสิบบาท สิบเอ็ดบาท สิบสองบาท สิบสองบาท ห้าสิบสตางค์ สิบสองบาท ห้าสิบสตางค์นะครับ กองเนี่ยที่ผมนำคลิปมาให้ดูเนี่ย สิบสองบาท ห้าสิบสตางค์ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้ ยี่สิบห้า สตางค์ สองเหรียญ สิบสองบาท <coughs> ห้าสิบ สตางค์นะครับ มีมูลค่าสูงถึง แปดพัน บาท ขั้นต่ำนะครับ แปดพัน บาท หรือว่าถ้าสวยๆก็มากกว่านี้นะครับ จะเป็นไปได้ยังไงนะครับ มือใหม่ตามกันมานะครับ นักสะสมรุ่นใหม่ๆ คนที่มาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไม่เชื่อนะครับ ตามผมมานะครับ ตามมาช้าๆนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็อยากให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ เพิ่มมูลค่าได้ยังไงนะครับทำไมแค่ สิบสองบาทห้าสิบ ถึงเป็นเงิน แปดพัน ได้นะครับเหรียญ จะมีราคาต้องมีคุณสมบัติยังไงนะครับอันดับหนึ่งนะครับ เหรียญต้องมีความพิเศษนะครับถึงจะมีราคานะครับ เหรียญในกลุ่มนี้คือเหรียญหมุนเวียนนะครับ แบบไหนถึงจะมีราคาอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเลยนะครับที่พบเจอกันบ่อยนะครับก็คือต้องเป็นเหรียญที่ จำนวนการผลิตน้อย นะครับเป็นธรรมดานะครับของอะไรที่มีน้อยก็คือจะหายากนะครับอันนี้คือปัจจัยสำคัญเลยอันดับหนึ่งนะครับที่ทำให้เหรียญมีราคา อันดับที่สองนะครับที่ผมพอจะสรุปได้ที่ผมอพอจะมาให้คำแนะนำได้นะครับ อันดับที่สอง ก็คือเหรียญที่จะมีราคาต้องเป็นเหรียญแปลก แปลกในที่นี้ก็คือแปลกเป็นที่ยอมรับ กันโดยทั่วไปนะครับไม่ใช่แปลกแค่ตัวท่านเองแค่คนเดียวนะครับต้องแปลกทั้งวงการหรือเรียกว่าเหรียญ error เหรียญ error coin ก็คือเหรียญที่ผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับสองส่วนนะครับเหรียญผลิตน้อยแล้วก็เหรียญ error นะครับที่มีราคาแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้นะครับเดี๋ยวมาดู <coughs> มาดูเหรียญ เหรียญพศก่อนนะครับเดี๋ยวมาคิดให้ดูว่ากองเนี่ย สิบสองบาทห้าสิบเนี่ยเป็นเงิน แปดพัน ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้ นะครับจัดอยู่ในอันดับจัดอยู่ในกลุ่มของเหรียญผลิตน้อยนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บล็อก ช่อฟ้ายาวผลิตน้อยแล้วยังมาเป็นบล็อกหายากอีกนะครับ ปีสองเก้านะครับไม่ได้ซื้อทุกปีพศนะครับเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะครับคลิปนี้คือผมมายกตัวอย่างให้เห็นภาพ ให้เห็นภาพที่มันชัดเจนนะครับแล้วเรื่องรายละเอียดต่างๆของเหรียญที่มันมีราคามันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับอันนี้ขอย้ำว่าเป็นตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนๆได้มองได้เห็นภาพว่าที่มาของมูลค่าที่เพิ่มขึ้น มันมาได้ยังไงนะครับมันมาได้สองส่วนนะครับก็คือเหรียญที่ผลิตน้อย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเหรียญที่มันแปลก error นะครับ อันนี้ก็คือเป็นปีสองเก้านะครับผมรับซื้ออยู่ที่เหรียญละห้าร้อยบาท ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าต้องเป็นบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับอันนี้ห้าร้อยแล้วนะครับ ห้าร้อยแล้วนะครับบวกไว้นะครับแล้วก็มีเหรียญนี้ เหรียญสิบบาท นะครับมูลค่ามันก็น่าจะเป็นสิบบาทนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่มีผิดพลาดหรือว่าไม่ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะครับก็สิบบาทไปหยอดตู้ซักผ้าก็ได้สิบบาทนะครับแต่มันแพงหรือมีราคานะครับเพราะอะไร เพราะมันเป็นปีที่ผลิตน้อยนะครับอันนี้คือปีสามสิบเอ็ดสภาพสวยไม่ผ่านการใช้งานนะครับอันนี้ ราคารับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ หนึ่งพัน บาท นะครับ หนึ่งพัน แล้วนะครับจากสิบ บาทเป็น หนึ่งพัน นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจำนวนการผลิต หกหมื่นสองพัน เหรียญจัดอยู่ในกลุ่มที่เหรียญอยู่ในกลุ่มเหรียญหายากนะครับ หายากไหมก็ลองศึกษาดูนะครับจำนวนการผลิต หกหมื่นสองพัน เหรียญนะครับเหรียญนี้ผมตีราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับสองเหรียญวางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่จะถึง แปดพัน ไหมนะครับ นี่นะครับ ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับแล้วก็มาดูเหรียญนี้ นี่ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์คือเหรียญที่แบบ ไม่ค่อยมีใครมองเห็นค่า นะครับกองไว้บนหลังตู้เย็นนะครับหรือว่ากองไว้ในตู้โชว์นะครับหลายๆบ้านเป็นแบบนี้นะครับมีเศษหลังตู้เย็นก็เออเหรียญหลังตู้เย็นยี่สิบห้าสตางค์จะหยิบไปใช้ก็ ก็มันใช้จ่ายลำบากแล้วนะครับได้เงินทอนมาจากห้างสรรพสินค้าเป็นเศษยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ ได้มาก็บางคนก็ไม่ใส่กระเป๋าก็เอาวางไว้หลังตู้เย็นประมาณนั้นนะครับซึ่งซึ่งผมก็เป็นอยู่สมัยเด็กๆนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับจัดอยู่ในกลุ่มเหรียญผลิตน้อย นะครับยี่สิบห้าสตางค์ผลิตน้อยตัวนี้นะครับ มีราคานะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองสภาพนี้นะครับเพื่อนๆสภาพนี้นะครับสภาพสวย นะครับ ผมซื้อมาอันนี้ เอฟ ซี จากประจวบผมจำได้นะครับจากประจวบคีรีขันธ์ส่งมาขายนะครับเหรียญนี้ส่งมาขายเหรียญนี้ผมซื้อ สามพัน นะครับถ้าท่านได้ดูคลิปอยู่ท่านมาคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าผมซื้อมาจริงนะครับแล้วก็ซื้อมา สามพัน จริงๆนะครับถ้าท่านจำจำได้นะครับแต่ผมจำได้นะครับว่า เอฟ ซี จากประจวบนะครับคุณพี่ท่านหนึ่งแบ่งปันมาให้นะครับเหรียญนี้ สามพัน นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไม่ใช่ว่ามีราคาทุกปีพศนะครับยี่สิบห้าสตางค์ต้องปีสี่สองแล้วก็ปีสี่สี่เท่านั้นถึงจะมีราคานะครับ นี่นะครับปีสี่สองอันนี้ สามพัน นะครับ สี่พันห้าร้อย แล้ว สี่พันห้าร้อย แล้วนะครับเพื่อนๆมาดูเหรียญนี้นะครับยี่สิบห้าสตางค์เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า แบบนี้นะครับ <coughs> แบบนี้จัดอยู่ในกลุ่มเหรียญประเภทที่สองที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่เหรียญผลิตน้อยนะครับปีพศนี้ ไม่ไม่มีราคาแน่นอนนะครับถ้าถ้าเป็นธรรมดานะครับปีสี่สามผมไม่ได้รับซื้อนะครับผมรับซื้อแค่ปีสี่สองแล้วก็ปีสี่สี่นะครับปีสี่สามแล้วมันมีราคาได้ยังไงนะครับหลายๆหลายๆท่านไม่ทันนะครับ ดูนะครับ ด้านหน้าด้านหลังขึ้นตรงกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอให้ยาวขอไม่ใช่อาจจะยาวหน่อยแต่คืออยากให้มือใหม่เข้าใจชัดๆนะครับอันนี้คือเหรียญปกตินะครับแพงที่ปีพศนะครับเหรียญปกติถ้าหมุนแล้วนะครับ หัวจะกลับนะครับแต่ว่าเหรียญผิดปกติ หรือเรียกว่าเหรียญ Error Coin นะครับ หมุน แบบนี้นะครับเป็นเหรียญผิดผิดปกตินะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าเป็นปีสี่สามผมซื้อรับซื้อเพราะว่าเป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin ผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับ หัวขึ้นมาตรงกันเรียกว่าเหรียญ พระเศียรตรงนะครับ เหรียญนี้ตีราคาห้าร้อยบาทนะครับ เท่าไหร่ละ อันนี้ สามพัน ปีสี่สอง สามพัน นะครับ อันนี้ สามพัน อันนี้ หนึ่งพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ ห้าพัน แล้วนะครับเพื่อนๆเหรียญละห้าร้อยนะครับอันนี้ตีขั้นต่ำไว้นะครับ เหรียญละห้าร้อยอันนี้ สี่ห้าพันโอเคผมก็สับสนนะครับ ห้าพัน นะครับแล้วมาดูเหรียญนี้นะครับ พอเอาเหรียญนี้มาให้ดูโอ้ยมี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  มีเหรียญนี้ สามพัน เลยเหรอเดี๋ยวขนมาขายนะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดี ผมเน้นย้ำอยากให้ดูคลิปให้เข้าใจนะครับดูคลิปให้เข้าใจเป็นประโยชน์ทั้งผมแล้วก็ทั้งผู้รับชมนะครับทั้งผมก็คือยังไง ผมถ้าเพื่อนๆดูคลิปเข้าใจส่งรูปเหรียญมาก็คือผมจะไม่เหนื่อยในการตอบนะครับส่งรูปเหรียญที่ผมรับซื้อมาก็คือซื้อเลยนะครับ ดีอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้รับชมถ้าดูให้ดูคลิปให้จบแล้วเข้าใจก็คือ จะได้ความเข้าใจและจะไปหาเหรียญที่ตรง ตรงตามที่ผมรับซื้อมาขายนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหลังวัดเหรียญนี้ ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาท พระเศียรเล็ก นะครับหลายๆท่านรู้แล้วนะครับแต่ว่าท่านที่มาศึกษามาชมเป็นครั้งแรกยังไม่รู้อย่างแน่นอนนะครับพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวขอหาตัวอย่างนิดนึงนะครับ อันนี้คือแบบพระเศียรเล็กนะครับนี่นะครับ เนี่ยผมมีอยู่ถุงหนึ่งพระเศียรใหญ่ นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับแบบนี้ยังมูลค่านะครับถ้าขายเองขายในกลุ่มซื้อขายอาจจะได้สักเหรียญละ สามถึงสี่ บาทนะครับสภาพนี้นะครับแต่ว่าสภาพนี้นะครับถ้าขายอาจจะได้สัก สามถึงสี่ พันนะครับคนละเรื่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ สามถึงสี่ บาท อันนี้ สามถึงสี่ บาทนะครับอันนี้ สามถึงสี่ พันนะครับสภาพนี้ผมตีให้ สามพัน นะครับ แปดพัน ไหมครับ กองนี้ ห้าพัน บวกอีก สามพัน นะครับอันนี้คือเรื่องราวของเหรียญที่มันมีราคาแล้วก็มันเพิ่มมูลค่าได้นะครับจริงๆนะครับใครที่เริ่มสะสมใหม่นะครับต้องการอธิบายให้เพื่อนเข้าใจว่าที่มาที่ไป มันเป็นยังไง ทำไมมันถึงมีราคานะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะทำคลิปมาแล้วบอกว่าเหรียญนี้มีราคานะครับให้คนหลงเชื่อ อันนั้นก็คือมันไม่มีที่มาที่ไปมันอยู่ที่ วิจารณญาณของเพื่อนๆในการรับชมแล้วก็รับ ที่จะเชื่อนะครับว่า เหรียญโนเนมเหรียญแบบพศเยอะๆมันจะมีราคาได้ยังไงถ้ามันไม่ใช่เป็นเหรียญ พิเศษแบบนี้นะครับก็ นี่นะครับ โอเคนะครับ แปดพัน บาทนะครับไม่เกินจริงแน่นอนนะครับหลายๆท่านอาจจะว่าถูกไปด้วยซ้ำถูกซะด้วยซ้ำสลาลมนี่ซื้อถูกจังนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้า มีช่องทางอื่นที่ขายได้แพงกว่านั้นคือมันก็ มันก็อยู่ที่วิจารณญาณของคนน่ะขายแพงก็คือก็ก็ต้องไปขายแพงใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าช่องไหนขายถูกแล้วจะมาด่า แล้วก็ไปไปยกย่องช่องที่ทำคลิปหลอกลวง แบบนั้นมันก็มันก็ไม่แฟร์มันก็เป็นแบบ มันเป็นหลงเชื่ออะไรผิดๆนะครับแบบนี้คือความจริงนะครับ อยากให้ เข้าใจให้ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าเราเข้าใจไม่ถูกมันมีผล มันมีผลหลายอย่าง <coughs> มีผลยังไงถ้าเราเข้าใจถูกต้อง ว่าเหรียญมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับการส่งต่อความรู้ให้กับเพื่อนๆของท่านให้กับลูกหลานนะครับส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้องมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถ้าท่านไปรับชมแบบ อะไรที่ก็ไม่รู้อ่ะไม่จริงติดต่อไม่ได้ครับแล้วท่านไปบอกให้ลูกหาไปส่งต่อข้อมูลแบบนี้ให้เพื่อนๆให้ลูกหลานไปแชร์ข้อมูลเหล่านั้น มันก็เป็นการที่แบบ เหมือนบิดเบือนกันไปเรื่อยๆอ่ะมัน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 กลับมาหาความจริงไม่เจอแล้วก็ไม่เชื่อไม่เชื่อถือในความจริงที่ผมมานำเสนอ นะครับอันนี้ก็คือมันเริ่มที่ตัวท่านนะครับเริ่มที่ตัวท่านก่อนนะครับว่าท่านดูและท่านเชื่อแบบไหน ไม่ใช่ดูและเชื่อหมดเหมือนผมทำคลิปแบบนี้ผมก็ไม่ได้บอกให้เชื่อหมด ผมทำคลิปออกมาแล้วท่านต้องไปพิสูจน์นะครับวิเคราะห์ว่า มันจริงอย่างที่ Saranromcoinchannel มามามาบอกไหม นะครับอันนั้นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยสไตล์ของผมด้วยการทำช่องของผม ผมเน้นอะไรที่มันถูกต้องมีข้อมูลนะครับอะไรที่มันเกินจริงคือผม ผมจะไม่ทำ นะครับ ก็เป็นการแบบยังไงอะถ้าผมส่งอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะมาเผยแพร่อะไรไม่ถูกต้อง มันก็เป็นการหลอกลวงนะครับเข้าข่ายหลอกลวงอาจจะไม่มีผลทางกฎหมายอะไรมากมายแต่ก็คือ ถ้ามันหลอกลวงอะ ตัวผมอะก็รู้ดีว่าผมหลอกนะครับซึ่งผมก็ไม่อยากหลอกตัวเองแล้วก็ไม่อยากหลอกคนอื่นด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย แค่เนี้ยสิบสองบาทห้าสิบ แปดพัน ผมไม่หลอกครับผมไม่หลอกจริงๆนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดว่าน้อยไปด้วยซ้ำนะครับถ้าคนที่เล่นกันมานานหรือว่าศึกษามาสักระยะหนึ่งจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจริง นะครับคลิปนี้เน้นมือใหม่นะครับมือใหม่ ยังไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้บังคับให้เชื่อ ผมมาให้คำแนะนำนะครับอยากให้เดินไปให้ถูกทางนะครับผมผมเคยเริ่มต้นแบบผิดๆนะครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆน้องๆนะครับรุ่นใหม่ๆเริ่มต้นแบบผิดแบบผมนะครับเริ่มต้นผิดเสียเวลานะครับบางคนเสียเวลาเป็นปีสองปีบางคนทุกวันนี้ยังเสียเวลาอยู่เลยนะครับดูคลิปมาเป็นสิบปี ยังไม่เคยส่งเหรียญไปขายที่ไหนได้เลยนะครับเพราะอะไร เพราะอะไร <laughs> ท่านอย่าโทษคนอื่นนะครับท่านต้องเริ่มกลับมามองตัวเองก่อนนะครับ นะครับก็ท่านต้องคิดวิเคราะห์ด้วยนะครับดูคลิปดูมาเป็นสิบปีแล้วยังยังยังส่งเหรียญไปขายร้านไหนไม่ได้เลยผมไม่ได้พูดเพื่อว่า ดูถูกหรือว่าทับถมนะครับผมพูดเพื่อให้มองให้เห็นภาพ ว่า มันจริงหรือเปล่าแล้วผมก็ ค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันจริง ก็ยังมีอยู่คนที่แบบ หลายๆท่านยังยังโดนหลอกอยู่นะครับก็อยากให้ หลุดมาจากตรงนั้นนะครับแล้วก็กลับมาสู่โลกแห่งความจริงนะครับท่านจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาให้ความรู้กันนะครับวันนี้วัน วันเสาร์นะครับวันที่หกสิงหาคมนะครับก็สบายๆนะครับก็ได้มาพูดคุยนะครับผมเคยแจ้งไว้แล้วผมชอบทำคลิปแนวนี้นะครับสบายๆนะครับอยากให้คนที่ได้รับชมได้ความรู้ อัดแน่นภายในคลิปของผมนะครับอยากให้คลิปของผมเป็นคลิปที่มีข้อมูลมีสาระ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับนี่นะครับอันนี้คือตัวอย่างเพื่อให้มองให้เห็นภาพนะครับซึ่งตัวอย่างตัวนี้ถ้ามีผมก็รับซื้อเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ายกตัวอย่างมาแล้วไม่ซื้อนะครับอันนี้คือถ้ามีก็รับซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ